วันนี้เราจะมารีวิว บ้านพักร้อนนะคะที่ puumala ที่เรามา holiday กันเนาะ เข้ามาก็จะเป็นห้อง นั่งเล่นนะคะ มีโซฟา มี ทีวี ชั้นวางของวิทยุ ชั้นวางรองเท้า ส่วนด้านขวามือ ก็จะเป็นห้องครัว โต๊ะทานข้าว ตู้เย็นไมโครเวฟ เครื่องครัว นะคะ มีเตาให้ เครื่องครัว นี่ ถังขยะฟอยล์ไว้ทำพวกบาร์บีคิว พวก พิซซ่า เนาะ มีกาแฟน้ำตาล เกลือ อันนี้ก็จะเป็น เครื่องครัวนะคะ ใช้ทานอาหาร แก้วไวน์ หม้อ เดินต่อมาก็จะเป็น อันนี้ก็จะเป็นเตาผิงเนาะ เวลาหนาวๆ แต่เราไม่ได้ใช้รอบนี้ เพราะว่าอากาศกำลังดีไม่ค่อยหนาว ก็จะเป็นห้อง นอน ห้องนอนนี่เราต้องเตรียม ผ้าปู มาเองนะคะ แล้วก็ปลอกหมอนเนาะ นี่ก็จะเป็นวิวจากห้อง นอน วิวธรรมชาติ แล้วก็จะมีเสื้อ เหมือนเสื้อชูชีพไหม เสื้อนั่งเรือไหม มีรองเท้าบูทให้ อีกห้องหนึ่งก็จะเป็นห้อง นอนเด็ก เบบีนะคะ ก็จะมีเนี่ยเครื่องนอน แต่เราต้องเตรียมผ้าปู มีเครื่องดูดฝุ่นให้ ลงมาจากบ้านก็จะมีห้องซาวน่าให้ ไปดูกันนะคะว่าห้องซาวน่าเป็นมีอะไรบ้าง จะมีถังน้ำที่นี่ดีมีปั๊มน้ำให้ นะคะ ก็มี ถังต่างๆ ฟืน ก็เป็นหม้อต้มซาวน่า ออกจากห้องซาวน่ามาก็จะเป็น วิว ติดแม่น้ำนะคะ วิวก็จะประมาณนี้
Fishing. Lucky. I came down.
<laughs> วิวรอบๆบ้านพักร้อน ทางนู้นก็สามารถเดินขึ้นไป เก็บบลูเบอรี่ เก็บเห็ดได้นะคะ ส่วนทางนี้ก็จะไป ห้องน้ำ ทางเดินห้องน้ำนี่คือ workout มาก ออกกำลังกายสุดๆ เนี่ยทางเดินเป็นบลูเบอรี่ลูกใหญ่มาก อันนี้นะคะจะเป็น ห้อง ส้วม อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศนะคะ เราล่องเรือมาจากที่บ้านพักร้อนเนาะ เข้ามาใน ตัวอำเภอนะคะ สัญลักษณ์ของ puumala ก็จะเป็นสะพานที่ทอดยาว ข้ามทะเล นะคะ สวยงาม วันนี้อากาศดีมีแดด เราก็ เลยล่องเรือมาซื้อของในเมืองนะคะ ก็จะมี พวกซูเปอร์มาร์เก็ตต่างๆ มีร้านอาหาร นั่งทาน เมือง puumala จะเป็นเมืองที่ มีเกาะ มากที่สุด ในประเทศ finland นอกจากนั้นก็จะมีบ้านพักร้อนนะคะที่ puumala มีเยอะมากที่สุดในประเทศ finland คนจะนิยมมาใช้ชีวิตมาพัก ร้อนในช่วง holiday ช่วง summer นะคะ บ้านพักร้อนที่นี่เยอะมาก แล้วแต่ละที่ก็จะมีเรือให้ นะคะ เพื่อให้เหมือนว่า เอาเรือมา ล่องออกไปเที่ยวไปตกปลา ไปชมสถานที่ต่างๆนะคะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศที่เราล่องเรือ ขากลับ เนาะฝั่งนู้นเขียวๆก็จะเป็น ป่าสนนะคะ ซึ่ง ในช่วงที่เรามา holiday กัน 1 สัปดาห์ กิจกรรมที่เราทำ ก็จะมีเก็บบลูเบอรี่ เข้าป่าเก็บบลูเบอรี่ เข้าป่าเก็บเห็ด เราได้เห็ดมันปูมาเยอะมากที่จาก puumala นะคะ ป่าอุดมสมบูรณ์มากแล้วก็มีฝนตก ค่อนข้างบ่อย นะคะ ชมบรรยากาศ สดชื่นมาก สูดอากาศได้ สดชื่นเต็มปอด คลิปนี้ก็ขอจบการรีวิวบ้านพักร้อนที่ปูมาลาเพียงเท่านี้นะคะ
วันนี้ก็ขอจบการรีวิว
สวัสดีค่ะ